กินไปแดกหอมขนาดว่าตึงๆอยู่หรอ กินไปแดกกันหน้าไปแตกนะ
ดูฝั่งนี้เป็นไงบ้าง ฝั่งนี้ตำ ฝั่งนี้เป็นไงบ้างฝั่งนี้ทำไมงอยเหงาเศร้าส้อยจังทำไมเงียบแท้ฝั่งนี้นะ เอาสีสันหน่อยเสียงดังหน่อยโอ้โหสู้เขาได้ไหมเนี่ย
สู้ได้สู้ได้
โอ้ เห็นแล้วสงสารจังอยากจะร้องไห้ โอเคครับนี่ก็เป็นสีสันของการแข่งขันส้มตำนะครับผม
เสียงกำลังมาค่ะ
เอา เต่างอยโอ้ย เปิดไม่ได้เพลงนี้ลิขสิทธิ์นะครับผมเต่างอยไม่ได้เลยครับ ลิขสิทธิ์ ร้องได้ครับร้องได้ แต่ว่าดนตรี ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้
พอตำเสร็จแล้วเราก็รีบยกไปเลย
นะ ดูนะครับสีสัน
ไม่แม่พี่ตำเสร็จแล้วเราก็ยกไปเลย
วันนี้ ทีมนี้ เน้นการแต่งตัวสวยนะทีมนี้ <laughs> มาในชุดที่สวยนะ ดูผ้าถุงนะผ้าถุงโอ้แบบ อะไรนะเอ่ย สาวลำซิ่งประมาณนั้นนะ แล้วก็เสื้อเนี่ยโอ้โหสีเหลือง ครับผม
โอ้ เดี๋ยว
เนี่ยสีสันการจัดนะครับสวยงามมากนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย
เอาพริกทำเป็นดอกเอาพริกตัดเป็นดอก
เดี๋ยวเราไปดู โอ้โห เจ้านี้มีปลาด้วย
โอ้โหคุณเรือคำจัดจานได้สวยงามมากนะ
ฝั่งด้านนี้เป็นไงบ้าง สูตรโบราณนะครับคุณเรือคำนะครับผม สูตรโบราณจริงๆนะมีปลาด้วยนะสูตรโบราณมีปลามีถั่วมีไข่นะพร้อมรับประทานนะ ยังไงบ้าง โอ้โหด้านนี้น่ากินมากสีสันสวยงามมากเลย จากไหนเอ่ยกุดเรือคำนะครับ ส้มตำจี๊ดจ๊าดนะครับผมโอ้โห นี่ครับ ดูจากสีสันก็รู้นะครับผมมีแคบหมูด้วยครับ ขอชิมหน่อยนะครับผม แคบหมูต้องกินร่วมกับ ส้มตำนะน่าจะอร่อยนะครับผมโอเคครับผม เนี่ย ทางด้านนี้เป็นไงบ้าง ทางด้านนี้ มีส้มตำมีปลากรอบมี แคบหมูนะครับผม มานะครับมาแล้วครับผมงานนี้ ไผ่กะว่าไผ่ละวะ งานนี้นะครับผม ครับผม เดี๋ยวไปขนเก้าอี้ช่วยช่างดำเลยนะครับผม
ลมพัดวนคิดฮอดลุงพลคนอำเภอ สกลนคร ภูวานอนบ้านเกิดลุงพล บ่ลืมถิ่นที่จากมากกอกบ้านนา ผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกาย สู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน จำปาดงเอามาโฮมกัน มาห่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ผู้ไทยของเราเหลือล้น ผู้ไทยสกล เด้อกุดเรือคำผู้ไทยสกล เด้อกุดเรือ พัดวนคิดฮอดลุงพลคนสกลนคร ไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอน
ขาหมูดีครับ ขาหมูขายดีมากเลยพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกกินขาหมูยัง
FC ลุงพลขอบคุณทุกคนมาเป็นแรงใจ ขอบคุณพี่น้องหลายๆจากใจ
ตักข้าวไว้เยอะๆเลยพี่ ข้าวไว้เยอะเลย
FC ลุงพลขอบคุณจากใจ
เดี๋ยวคนตักไม่ได้กินค่ะ
เอาของคนเยอะๆเลย เยอะๆเลย
พิเศษใช่ไหมคะ
พิเศษ
ขาหมูครับ
หมูข้าว
ขาหมูขายดีมากครับ
พอครับผม
เอาใครบางคนนะเตรียมตัว
ครับ ปรุงเองเลยจะได้เร็ว
ให้ใคร
ให้ผมนี่แหละครับผม ผมเอง ขอบคุณครับ เอาครับไก่เอา ครับขอบคุณครับ
ชัยพลป้าแตนเคียงกาย สู้ต่อไป
ร้อน เดี๋ยวโอ้ได้ข้าวมาแล้วครับผมโอเคครับเรากินข้าวกันนะครับผม FC ทุกท่านนะครับ ทานข้าวขาหมูของพี่นาทีนะครับอร่อยมากเลยนะครับผมสีสันน่ากินมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเรากินกันครับผม กองเชียร์นะครับผม ปิดตากินส้มตำนะครับผม
ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกาย สู้ต่อไป ถึงฝั่งฝัน
ต้องให้แม่บุญถิน
จับปาดง มาร่วมกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนา
เอ้ย
ไทยความ
โอ้ยน้ำตาไหลเลยครับ
ไทยสกลเด้อ
ไม่แม่มนทินแกป้อนเจอแต่พริกไง
ตักเยอะแต่พริกมาเป็นขำ
ด้านนี้เป็นไงบ้าง ด้านนี้กินถึงไหนแล้วด้านนี้ อ๋อด้านนี้แจกโอเลี้ยงนะครับผม แจกโอเลี้ยงแจก กระเจี๊ยบ โอ้กระเจี๊ยบดีกว่าเรา
เจี๊ยบครับแดงแป๊ดเลยนะครับ
เอากระเจี๊ยบแก้วหนึ่งครับผม กระเจี๊ยบแก้วหนึ่ง กระเจี๊ยบแก้วหนึ่งครับผม โอ้กระเจี๊ยบ
ครับ
ครับขอบคุณครับ โอ้ได้น้ำกระเจี๊ยบแล้วนะครับผม มีการแจกเครื่องดื่มด้วยนะครับผม เครื่องดื่มส้มตำนะครับ ส้มตำใครอยากกินคือมาตักเอาได้เลยใช่ไหมครับหรือยังไง อ๋อ แล้วแม่ค้าก็ไม่ยอมบอกด้วย แล้วก็ FC ก็ไม่รู้อีกเราก็ไม่รู้ไม่กล้าที่จะเอาด้วย
ได้
แม่ค้าต้องเรียกแขกเลยนะครับผม โอเคครับผม ครับผม นี่ครับก็มีการแจกส้มตำนะครับผมช่วงนี้ ลุงก็ถ่ายรูปร่วมกับ FC นะครับ
ถ้าถ่ายกับคน ก็จะมี นั่น รายได้หน้าหมด จะมีรายได้ทันทีถ้าใครมาทำกับลุงพล ยายยังเคยคิดยังจะมาทำยูทูบเลยแต่ว่า
มีโรงทาน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วปีนี้
อันนี้ก็เป็นสีสันนะ สีสันในงานอู้ปู่ลำนะครับผม หาดูยากเลยนะวันนี้อดใจไม่ไหวจริงๆนะปู่
อำเภอ
บอกขอสักสเต็ปเลยนะครับผม
สกลนครอำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล บ่ลืมถิ่นที่จากมากกอกบ้านนาภูผาเหล็กไฟ จากมาด้วยความอาลัยมาฝากหัวใจไว้อยู่จำปาดง ลมพัดแหงลมผักขะแยงจากโคกน้องนา ลุงพลคนพัฒนา
โอ้สงสัยโซลสีนี้จะได้กองเชียร์แน่ๆเลยนะครับ ตำไม่อร่อยไม่เป็นไรเนาะแต่ว่ากองเชียร์นำหน้าเลย
เคียงข้างลุงพล พอเพียงในหลวงตน พวกเราทุกคน
อ่า
มาเชียร์ตอนนี้มาเป็นกองเชียร์สรศรีไปแล้ว รักสามัคคี ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกายต้องสู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน จำปาดงเข้ามาโฮมกัน มาห่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ภูไทยสกลเด้อกุดเรือคำภูไทยสกลเด้อกุดเรือคำ ลมพัดเดือนคิดฮอดลุงพลคนสกลนคร ไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอน ไม่ต้องดิ้นจรดังนกไร้รัง บ่ลืม FC
เข้าไปเต้นในเตาไม่ใช่ถ่ายเตา
เต้นแล้ว มาเป็นแห่งใจ ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุงพลขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุง
แม่ดาก็ลำนะครับผม แม่ดาขาแดนเก่านะ
อดใจไม่ไหว
อดใจไม่ไหว วางกล้องไว้เลย มีสากด้วย มีสากตำไปด้วยนะ สากลอยคุกลอย
ลุงพลคนภูเขาภูพาน ผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกาย สู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน จะมาดูเข้ามาร่วมกัน มาร่วมสร้างสรรค์
ปู่บอกไม่ร้อนนะวันนี้ ปู่บอกร้อนแค่ไหนก็จะลำนะ <laughs> ร้อนแค่ไหนก็จะรำนะวันนี้ วันนี้ชาวบ้านก็ มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะ ร่วมเล่นกีฬานะ ร่วมแข่งขันแข่งส้มตำนะ ตำไม่อร่อยไม่เป็นไรแต่ขอให้ลีลาดีเข้าไว้นะครับผม <laughs> ลีลาต้องมาก่อนรสชาติเสมอนะ <laughs> จบแล้วนะครับผม โอ้โห จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม